คุณเคยโดนแกล้งไหมครับ จะเป็นยังไงเมื่อคุณถูกเด็กคนหนึ่งแกล้งมาตั้งแต่เด็ก แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ดันเด็กคนนั้น กลับกลายเป็นประธานบริษัทที่คุณกำลังจะเข้าไปทำงาน จะเกิดอะไรขึ้นกับซีรีส์เรื่องนี้ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีสมาชิกตัวหมีทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิวซีรีส์ วันนี้ก็จะเป็นคิวของซีรีส์จีน เรื่อง Love is Sweet หรือชื่อไทยว่า ครึ่งทางรัก ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวเกี่ยวกับความรักในวัยทำงาน จะมีการแข่งขันทางด้านธุรกิจมากมาย ก็จะเป็นแนวหวานตลก และขอบอกไว้เลยว่า พระเอกเรื่องนี้กวนมาก ส่วนนางเอกเรื่องนี้ชื่อว่าจิงหวิน รับบทโดยไปลู่ ส่วนพระเอกของเราหยวนซุยรับบทโดยหลัวหยวนซี ซึ่งเราเห็นทั้งสองคนนี้รับบทต่างๆในซีรีส์อื่นๆมากมาย น่าจะเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว ในยุคปัจจุบัน ส่วนเรื่องก็มีอยู่ว่า นางเอกกับพระเอกของเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก แต่มีความเข้าใจผิดกันตอนที่แยกจากกัน จึงทำให้ทั้งสองคนค้างคาใจกันมาโดยตลอด เมื่อโตขึ้นทั้งสองคนกลับมาเจอกันอีกครั้งในวัยทำงาน แต่ต้องมาเจอกันในฐานะคู่แข่ง และนางเอกของเรานั้นก็รู้ว่าพระเอกของเรานั้นไม่ได้อ่อนโยนเหมือนแต่ก่อน ที่เป็นอัศวินพิทักษ์นางเอก แถมยังเป็นจอมวายร้ายของบริษัทอีกด้วย คอยแกล้งนางเอกทุกวิถีทางที่จะเป็นไปได้ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ทั้งหมดมีทั้งหมด 3 คู่ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยขายความตลกซะส่วนใหญ่ จะเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างดีเลย เพราะว่ามีความฮาอยู่พอสมควร แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้อาจจะเป็นแนวแบบว่าพระเอกเนี่ยของเราเนี่ยมันเทพซะทุกอย่างเลย แถมยังเป็นจอมวายร้ายวางแผนลึกซึ้งอยู่เบื้องหลังในแผนการต่างๆมากมายนะครับของเรื่อง จะเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์พระเอกเทพก็เรียกได้ว่าเลยครับ พระเอกของเราเนี่ยแม่งเก่งทุกอย่างนั่นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาในบริษัทแก้ไขได้หมดเลยนะครับ ก็เรียกได้เต็มปากเลยครับว่านี่คือ skill พระเอกล้วนๆ ส่วนคู่พระรองของเรื่องนี้นะครับก็คือน้องชายพระเอกประกบคู่กับเพื่อนของนางเอกนะครับ ซึ่งเพื่อนของนางเอกเนี่ยตกหลุมรักน้องชายของพระเอกมาก แต่บอกได้เลยครับว่าคู่เนี่ยฮามากกว่าคู่ของพระเอกซะอีก ผมชอบคู่นี้มากนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวรักโรแมนติกกุ๊กกิ๊กค่อนข้างที่จะเบาสมอง ไม่มีอะไรซีเรียสมาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเติมความสุขในการดูซีรีส์ ส่วนฉากประกอบค่อนข้างเรียกได้ว่าอลังการ จัดเต็มไปทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรถห้องโซฟาที่ทำงาน อะไรจัดเต็มได้จัดเต็มหมดครับซีรีส์เรื่องนี้ เอาจริงดูไปเรื่อยๆพล็อตเรื่องรู้สึกว่าธรรมดาไม่มีอะไรแปลกใหม่ แนวความรักในที่ทำงานปกติทั่วไป แต่มันก็สนุกตรงที่ว่าพระเอกเนี่ยแกล้งนางเอกตลอดเวลา แต่ก็ยังเป็นห่วงนางเอก และพระเอกของเราเนี่ยขี้หึงมาก ตอนแรกนางเอกของเราเนี่ยอ่อนแอมาก ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย แต่เจอพระเอกของเราแกล้งไปเรื่อยๆ จนมีประสบการณ์ในการทำงานธุรกิจ มีบางช่วงบางตอนที่ดูน่าเบื่อไปบ้าง แต่ก็พอให้อภัยได้ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ไว้ดูคลายเครียดได้เลยครับ คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการสปอยเนื้อเรื่อง หากใครไม่ชอบการสปอย หรือใครยังไม่ได้ดูซีรีส์ก็กดปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ได้ดูแล้ว ก็เตรียม Comment ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ตอนนี้ใครยังไม่ได้ดู แนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมา Comment กันว่าเป็นยังไง โอเคครับเข้าเรื่อง เปิดเรื่องมานางเอกของเราเนี่ยกำลังจะไปหาที่ทำงาน ซึ่งนางเอกของเราเนี่ยไปสมัครที่บริษัท MH เป็นบริษัทเกี่ยวกับการลงทุน ซึ่งดันไปเจอกับพระเอกที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนตั้งแต่เด็ก และพระเอกของเราเนี่ยก็ดันเป็นประธานบริษัท พระเอกของเราเนี่ยก็ไม่รอช้า ไม่ทำให้นางเอกผิดหวังครับ ที่ได้แกล้งนางเอกตั้งแต่เด็ก นั่นก็คือการไล่นางเอกออกจากบริษัททันที เพราะว่าพระเอกเนี่ยไม่อยากให้นางเอกเนี่ยรู้สึกถึงความกดดันในที่ทำงานบริษัทในการลงทุน เพราะว่ามีความกดดันสูงมาก แต่นางเอกของเราเนี่ยไม่เข้าใจ ยังแค้นพระเอกอีกต่างหาก ให้เพื่อนเนี่ยไปใส่ร้ายพระเอกว่าเป็นแฟนพระเอก แล้วมีอะไรด้วย และพระเอกเนี่ยไม่รับผิดชอบ นางเอกของเราเนี่ยก็หัวเราะชอบใจใหญ่ แต่พระเอกของเราเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือแผนการของนางเอก เพราะเจอนางเอกที่งานเลี้ยง พระเอกก็รู้ได้ทันทีเลยว่านี่คือเพื่อนของนางเอก skill พระเอกครับยังไงก็เทพ สวนกลับนางเอกทันทีไม่รอช้า นั่นคือการเอาคืนนางเอกอย่างรวดเร็ว พระเอกบอกว่านางเอกต่างหากที่เป็นแฟนตัวจริงของเขา ทำให้นางเอกเนี่ยอายจนไม่รู้เอาหน้าไว้ที่ไหน แต่นางเอกของเราก็ไม่ยอมแพ้ กลับไปสมัครงานบริษัทพระเอกใหม่อีกครั้ง และพิสูจน์ตัวเองให้พระเอกเห็นว่าตัวเองนั้นสามารถทำงานบริษัทลงทุนได้ เมื่อนางเอกเข้ามาบริษัทได้แล้ว พระเอกของเราเนี่ยยังไม่หยุดแกล้งนางเอก นั่นก็คือการไปซื้อห้องเช่าที่นางเอกกำลังพักอยู่ ซื้อแล้วพระเอกของเราเนี่ยก็ไล่นางเอกออกจากห้องเช่าทันที เป็นคนที่ดูอารมณ์ร้ายจริงๆนะครับพระเอกของเราเนี่ย แต่ก็ยังมีมุมดีๆอยู่บ้าง นั่นก็คือเอาคอนโดหรูของตัวเองเนี่ยให้นางเอกเช่าในราคาถูก ที่แรกนางเอกก็สงสัยอยู่ว่าทำไมห้องดีขนาดนี้ถึงปล่อยเช่าในราคาถูกจัง แล้วห้องนี้ก็ไม่ได้อยู่ไกลกับพระเอกมาก มันคือห้องอยู่ตรงข้ามกับพระเอกเลย ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยอยากอยู่ใกล้กับนางเอก แล้วพระเอกของเราเนี่ยก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ว่านางเอกของเราเนี่ยย้ายมาอยู่ห้องตรงข้ามนี้ได้ยังไง ยังไม่พอพี่พระเอกของเราเนี่ยก็ออกอาการกวนประสาทตามเดิม วันหนึ่งนางเอกกำลังจะออกไปทำงาน แต่พระเอกเนี่ยของเราเนี่ยก็แกล้งว่าตัวเองป่วย ไม่สามารถไปทำงานได้ และให้นางเอกเนี่ยมาดูแลทั้งวัน นางเอกของเราเนี่ยก็เป็นคนดีครับ สงสารพระเอกที่ไม่มีคนดูแล เลยนั่งดูแลพระเอกทั้งวัน โดยไม่รู้ว่าพระเอกเนี่ยแกล้งทำเป็นป่วย อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น skill นางเอกล้วนๆครับ แต่คือคิดนะ พระเอกเนี่ยเป็นถึงประธานบริษัท ผมว่าโทรกิ้งเดียวเนี่ยมีคนดูแลมากมายแน่นอน และสุดท้ายนางเอกของเราก็รู้ความจริงจนได้ครับผม งอนพระเอกไปหลายวันเลย แต่ตามเรื่องครับ มีพระเอกก็ต้องมีตัวโกง นางเอกของเราเนี่ยเสน่ห์แรงมาก นั่นก็คือประธานบริษัทฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาชอบนางเอก ซึ่งเป็นคู่แข่งของพระเอกในฝ่ายตรงข้ามทางด้านธุรกิจ เป็นคู่แข่งทางด้านธุรกิจยังไม่พอ ยังมาแข่งเรื่องความรักกับพระเอกอีก อันนี้เขาเรียกว่าคู่แค้นจริงๆนะครับ แต่พระเอกของเราเนี่ยก็ได้เปรียบตรงที่ว่านางเอกเนี่ยทำงานบริษัทเดียวกับพระเอก ก็อย่างที่ว่าครับรักแท้แพ้ใกล้ชิด โอเคครับเพื่อนๆทุกคนเนื้อเรื่องต่อจากนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูซีรีส์กันต่อกันเอาเองนะครับผมเพราะว่าถ้าให้ผมเล่าทั้งหมดเนี่ยคงไม่หมดแน่นอนเพราะรายละเอียดซีรีส์จีนเนี่ยเยอะมากครับผมถ้าให้เล่าเนี่ยคงไม่จบภายในวันนี้แน่นอน เดี๋ยวมันจะเป็นคลิปยาวๆไปนะครับผมจะเล่าเรื่องคร่าวๆให้ทุกคนพอเข้าใจนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปดูเนื้อเรื่องประมาณนี้กันเอาเองว่าคุณชอบซีรีส์แนวอย่างนี้หรือเปล่าส่วนฉากที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องนี้ก็คือฉากที่พระเอกเนี่ยแกล้งนางเอกทุกฉากเลยนะครับผมรู้สึกว่าน่ารักดีพระเอกของเราเนี่ยขี้แกล้งนางเอกด้วยความเอ็นดูแต่นางเอกของเราเนี่ยไม่รู้สึกถึงความเอ็นดูของพระเอกเลยแถมยังแค้นพระเอกอีกต่างหาก แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าการรีวิวซีรีส์เรื่องนี้เกิดจากความเข้าใจของผมและการสรุปเนื้อเรื่องของผมเอง หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหรือถ้าใครดูแล้วก็ Comment ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับมาแชร์ประสบการณ์ในการดูซีรีส์ให้สนุกกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
Preview. Preview.